สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ เสี่ยสุนทุนเยอะ มาดูเทรลเลอร์มิตซู โอ้ ต้องถามช่างหน่อยว่ารุ่นไหนนี่ โอ้ ทำไมมันหล่อแท้ สีเหลืองครับ เหลืองทั้งคัน นี่มาเอารถเกรด เอามารับรถเกรด แต่ทำไมตัวเองมาเป็นอะไรนี่ ฮะช่าง
โอ้ย
ฮะ
โอ้ย
เสีย มาถึงนี่มาเสียเลยนะ
หน่อย
นี่ มารับเขาแต่ตัวเองดันมาเป็นไข้โควิด <laughs> เขาเรียกรุ่นไหนนี่ ฮะช่าง
สเกิลสิ
ฮะ ไม่รู้จักเหมือนกันอีก
ก็ต่อยาว
โอ้ ล้านกว่าบาทได้ไหมนี่ ฮะ 1.5 ล้าน โอ้ นี่ครับ 1.5 ล้าน แข็งแกร่งแน่นอนครับ คันนี้ทนทาน โอ้ ใหญ่แท้ นี่มารับรถเกรด อ๋อ นี่ได้ข่าวว่าซื้อมา 80,000 นะครับ ตัวนี้ คันนี้ 80,000 สภาพนี้เลยครับ นี่ดันดิน 100-200 กองเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเลยครับนี่ โอ้ ไปซื้อมาได้ยังไงนี่ ราคา 80,000 ราคานี้ซื้อมาให้ลูกขับเล่นนี่ สบายๆ ไม่ต้องทำงานหรอก เอามาขับเล่น ขับอวดรวย <laughs> 80,000 ครับนี่ ซื้อมาแล้ว โอ้ เทรลเลอร์นี่ชอบเหลือเกิน ใหม่ครับนี่ ราคา 1.5 ล้านตัวนี้ เนี่ยบันไดถือว่าแข็งแกร่งนะครับ ของเราว่าแข็งแกร่งแล้ว ของเขายังแข็งแกร่งกว่าของเราอีก โอ้ ดูแบบเต็มๆ เลยครับนี่ ทั้งหน้าทั้งหลังนี่ โอ้ย สุดจัดเลยพี่น้อง โอ้ ช่วงล่างนี่บึกบึน เนี่ยดูใบแท็กเขา อ๋อ ทำไมโซ่มันหย่อนเยอะจัง ดูเครื่องครับ ใหญ่มากเลย กี่แรงช่าง
300 กว่าแรง แต่ไม่รู้เท่าไหร่
300 กว่าแรงครับ แต่ไม่รู้เท่าไหร่ คิดกันเอาเองเด้อ
ช่างก็ไม่เคยเห็น
<laughs> ช่างไม่เคยเห็นครับ แต่ซ่อมได้ นี่คลำๆ หาๆ ไปงั้นแหละ
ช่างผีบอก
<laughs> โอ้ ช่างผีบอกครับ โอ้ ทำไมมันใหญ่แท้ลูกพี่ โอ้โห ดูโบเขาครับ โอ้โห ตังปู้ไหมคะเนี่ย ฮะ
ไม่ได้ทำท่อ
ไม่ได้ทำท่อมาเดิมๆ นะ ไม่ปู้นะครับ ไม่ปู้ ถ้าอยากปู้ต้องไปหาช่างเจ จัดให้เลย โอ้ เปลี่ยนถ่ายมันเครื่อง โอ้ ใช้มันเครื่องกี่ลิตรนี่ ถังหนึ่งเลยบ่
30 ลิตรเลย
โอ้ย ลูกกรองครับ ลูกเบ้อเร่อเลย เท่า ได้หัวรุ่นเนี้ย นอนบ่อสบายเลย เหมือนบ้านหนึ่งหลังเลย ติดแอร์บ้านนอนเลยเนาะแม่น ดัดแปลงทำเป็นไอ้เครื่องปั่นไฟแล้วใส่แอร์บ้าน ไว้นอนบ่อ เสร็จไหมวันนี้
คณะ มือต้นเอง มือต้น
โอ้ เล่นมาลัดคิว อุตส่าห์นอนห้องแอร์รอไว้ใจเย็นแล้วนะเนี่ย 12 ล้อ สองคานหน้า อันนี้บรรทุก 200 ก็โดนจับเหมือนกันนี่ ไม่เหลือครับนี่ น้ำหนักเกินอีก อันนี้เขาเรียกว่ารถกระเทินครับ ขน 200 นี่ก็โดนนะครับ นี่โดนตาชั่งลอยก็เสร็จครับ หมดตังค์ ปกติถ้ารุ่นนี้น่าจะให้คน200ได้นะนี่ ความแข็งแกร่งคือ มันได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าน้ำหนักเกินนะครับ น้ำหนักของไมโคร200นี่จะเกินนะครับสำหรับรถพวก12ล้อ ทีนี้ก็เป็นปัญหาเลยครับสำหรับที่ซื้อรถ200มานะครับ แล้วเวลาขนย้ายยาก ชอบมากเลยครับนี่รถ เกรดเดอร์ของเขานี่ เห็นช่างเมื่อวานนี่เจ้าของซื้อมา 80,000 โอ้ไปดันจอมปลวกนี่ผมว่า2 ครั้งนี่กระจุย ไม่เหลือครับไม่เหลือเลย ดันตกแต่งนานี่ ไถได้แล้วปาดเลยครับนี่ รถเกรดรถเกรด โอ้มันใหญ่ทักใหญ่แน่แท้นี่คันนี้ ยางเขาก็ใหม่ๆทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ถ้าเฉพาะจะเปลี่ยนยางนะครับ12เส้นนี่ก็หนาวเลยนะครับ เจ้า JCM แล้วยางนี่ไปหมดแล้วครับ ยังหาตังใส่เปลี่ยนยางใหม่ก่อน อันนี้ยางเขายังใหม่ๆอยู่เลยครับนี่ คู่หน้านี่ใหม่เลย
ที่ล็อกเนี่ยผมแขนล็อก
นี่ก็ผู้ช่วยช่างครับอู่นี้มีผู้ช่วยช่าง นี่ ขยันครับ นอนไม่ได้เสมียนนี่ต้องเอาเสมียนมาช่วยงานเยอะครับนี่รถเต็มอู่ ทำไม่ทัน ต้องเอาเสมียนมาช่วย เนี่ยอยู่ข้างหลังอีกเป็น10นะครับนี่รอซ่อมนะครับนี่ข้างหลังนี่ เนี่ยเป็น10อยู่เนี่ย เยอะ ทุกวันนี้เขาพัฒนาแล้วครับนี่อู่ช่างต้อนนี่เขามี ลืมดูครับนี่มีที่วางของ จัดเป็นระเบียบ นึกว่าร้านขายอะไรนะนี่ เฮ้ ปกตินี่จะวางเรียงรายอยู่เต็มนี่แหละครับ นี่ นี่ครับ อู่ช่างต้อน ดัดแปลงครับ ทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรรุ่นไหนให้แต่มานะจัดได้หมด เนี่ยขนาดรุ่นนี้รุ่นใหม่ๆเนี่ย เครื่องยังไม่เคยเห็นนะครับแต่คลำหาจนได้เลย นี่ สวยครับคันนี้ นี่เอาหัวถ้าเอาหัวลงนี่แจ่มเลยมีเอาหัวยกขึ้นนี่ดูถ่ายมันจะไม่ค่อย เท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าสุดจัดเลยนะพี่น้องนะ มิตซู แต่รุ่นไหนไม่รู้นะ วิเคราะห์กันเอาเอง โอ้ขายได้เป็นพันเลยงั้น <laughs> อู้นี่เขามาขูดหาหวยมั้งนี่ตรงนี้ นี่หมายเลขคันซี น่าจะเอาไปต่อทำทะเบียนนะครับนี่ขูด โอ้สายอะไรตัวอะไรโอ้ลูกพี่เอ้ย อันนี้น่าจะเป็นระบบไฟฟ้าเลยฮะ
โอ้ไฟฟ้าตั้งคัน
ไฟฟ้าทั้งคันครับนี่
เดี๋ยวปลั๊กเพลิงระบบมวยตามเชร์
เกม นี่งึกงักเลยแหละนี่ถ้าไปเจอน้ำเจออะไร ขนาดไอ้เจ้ามักไฟรอยเรานี่ เมื่อวานเจอฝนครับ แม่งงึกงักงัก กว่าจะเข้าที่เข้าทางเป็นชั่วโมงอ่ะ
เสริมเลย
ฝนตก อันนี้ต้องหาผ้าคลุมแล้วทีนี้ <laughs> ไม่งั้นงักเองดีว่ามันหายเองไง เพราะแต่ตอนเสียแพรเขาออกมาเขาไม่ล้างเลยนะรถมัน แต่ว่าล้างไม่ได้ ถ้าล้างแล้วเป็นเรื่องเลย ระบบไฟฟ้านี่จะรวนหมด แต่ก่อนไม่เป็นไรครับเจ้ามักไฟรอยเรา ฝนตกเมื่อวานนี่เพิ่งมาเป็น มันจะเร่งเองครับเร่งเองอัตโนมัติเลยวู้ วู้ ครับส่วนคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่อยู่ร้านช่างต้อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องเสี่ยสุนทุเยอะครับผม
อะไรวะ